รอดขอบ
หิวว่าคนดูมาตอนนี้ ยังไม่มีระบบจูนด้วย ชนทีเดียวควันมา เกาะบางมาก หมุนกว่า นี่ก็ R สามสองใส่เบรกมือไม่ใส่อ่ะ เอาจริงเหรอ เหี้ยทำไมฟังดูแล้วมันน่ากลัวจังวะ ฮะ ทำไมดูฟังแล้วแบบเหมือนแบบ เหมือนมันขับไม่ได้เลยอ่ะ
เอาอะไรนะ
กระเป๋าสี่ศูนย์หกครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนยืมเสื้อผ้าเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคืน
ยืมได้ด้วยเหรอ ไม่ปลดล็อกด้วย เอาไม่ปลดอีก แป๊บนึงดิ <laughs> ดึงดิ
ออกไฮเวย์อย่างเดียว ต้องเล่นนอกเมืองเดียวเลยเหรอ ไม่ให้สลับ
เนี่ยเนี่ยกำลังไปที่สยาม โอเค
รถถึงสยาม ยิงยาวทางตรงได้คือจบ จริงเหรอ ตำรวจไม่เอาเลยทางตรงอ่ะ
ดีน้อง
สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
ขอบ ขอบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้ขอบ
ว่ามาสิ
นอกเมืองทางตรงยังไงก็ชนะ
ขอเอางี้ตำรวจก็ร้องอ่ะดิ ถ้านอกเมืองอย่างเดียวอ่ะ
ก็ไม่ไล่ไง
ร้องร้อง ขนาดขนาดไอ้ขอบขนาดต่างประเทศกูไม่เคยรอดขับมาประเทศนี้กูรอดงงงงมาก
ถ้านอกเมือง นอก
รอดทางตรง
นอกเมืองนอกเมืองก็ไม่ไล่อะใช่
พี่ลึกพี่ลึกอ่าขอยืมรถหน่อยครับ
จำจำกัดคือจำกัดกี่คน
ได้เลยเอาไปเลยครับ
อะไรนะ
กี่คนครับ
สวัสดี
หมายความว่าไงกี่คน
สี่สี่หมายถึงจำกัดไล่ใช่ไหม
อ่า จำกัดไล่กี่คัน
เขามาสี่คันน่ะเมื่อกี้
สี่คัน
ที่สี่คัน
สี่คันนะ
สี่คันมากสุด
เมื่อกี้ไปจบกันชงมาครับสี่คัน
ชนกี่ทีอ่ะชนกี่ทีถึงพังอ่ะ
โอ้บาง
ไม่รู้
ชน
บาง
อ่ะ
แรงๆพังเลยสิงโตทีเดียวอ่ะ
ลงแรงๆทีเดียวไปเลย
ขอลองก่อนนะ
ไปขอบรอโอเค
ก็ขับออกถนนใหญ่ออกขับไอ้นี่ไงไฮไฮเวย์ไง
แบบจังๆ อันอันนี้ผมซ่อมผมซ่อมมาให้แล้วนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพกเงินซ่อมมาแล้ว
ขับออกไฮเวย์น่าจะรอดแหละ
ผมซ่อมมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
โอ้โห นี่ขนาดซ่อมแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮีย เออ เลยกองตรงนี้เลยด้านซ้ายมือเนี่ยมี กองบนนะกองบนนะ
โอ้โห ไม่ไหวโอ้โห
โอ้ย ลุกไม่ได้ว่ะขอบ
ใช่ จุกไม่ได้เลย มันต้องเกาะกว่านี้ เรื่องอีกอย่างนึงคือ
เอาไงอ่ะ
มันไม่มีโหลด
เราเราโหลดไม่สุดเราโหลดแค่สาม
นั่นอ่ะ อ่า
เพราะว่ากะว่าเหินไง
โอ้โหแม่งเบรกไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
เบรกได้ไหม
ผมยังไม่จบผมยังไม่จบ
เอาลอง test ก่อน test ให้นี่ก่อนให้ซ่อมรอบนึงอ่ะ
ใช่
มีงบให้ซ่อมอ่ะ น่าจะซ่อมได้ประมาณสองรอบอ่ะงบงบประมาณอ่ะ
โอ้โหยังไม่ได้ว่ะพี่แบบเนี้ย
เนี่ยเหินเลยลอยเลยถ้า เหินไหม เหิน ก็ถ้าอย่างเงี้ยต่อให้โหลดเต็มที่ยังไงก็ยังไงก็เหินได้
อืมใช่ครับ
อันเนี้ย
คำถามคือ
ตรงนี้โหลดเต็มดีกว่า
ดูดิไอ้เหี้ยเบรกไม่ได้เลยอ่ะ
เยี่ยเบรกไม่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แต่ดีนะที่มันยังไม่พัง ไม่อย่างนี้ไว้ขอบลากทางตรงอย่างเดียวจบ จบแบบว่าจบทางตรงอ่ะ
เหี้ยเลี้ยวไม่ได้คนดู
ริมถนนน่ะจบกองเลย
โอ้ ถ้าจกก่อนนะเกมบอกเลย ถ้าไม่ได้ลองรถอ่ะถ้าไม่คุ้นมือแล้วจกอ่ะเกม
โอ้โห
ดูดิ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เอาตรงๆนะ อยู่ที่หลังบ้านแล้ว ไม่เกี่ยวเลย
ล็อกความเร็วดิล็อกความเร็วดิเร็วได้ไหม
ล็อกไง ไม่ได้
ล็อกได้ป่าวะ กดล็อกก็ไม่ได้อีกเพราะทางตรงเราต้องหนีเขา
มันไม่เกาะครับมันไม่มันไม่เกาะถนนเลยอ่ะแบบไม่ไม่เกาะเลยโอ้โห
ดับเลยเหรอวะ เอาไง
จกไม่ได้หรอก
ซ่อมไหม
เล่นในเมืองไม่ได้จกกับจกได้แต่เล่นทางเมืองไม่ได้ แม่งก็ต้องแต่งให้มันแบบให้มันหนักเลยอ่ะถ้าไม่ต้องเอาคาร์บอนเลย
ใส่เหล็กหมดเลยเออใส่เหล็กหมดเลย
ใช่
สวัสดีค่ะ
เปล่าอะไรครับ
กระเป๋าสามศูนย์ห้าค่ะ
โหลดเต็ม ไม่ก็ไม่เกาะอยู่ที่หลังบ้าน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เบาบวกบาง
ครับ
คือต้องเข้าใจว่า มันระบบหลังบ้านมันไม่ได้ปรับแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วหลังบ้านปรับรถแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ ใช่ต่อให้เราขับประเทศนู้นได้ใช่ไหมแล้วมาประเทศนี้คือถ้าเขาปรับอย่างเงี้ยมันขับไม่ได้หรอ โอ้โห ถ้าเลือกได้ผมไม่เอาแรงผมเอาเบรกดีเลี้ยวดีออกตัวดีแค่นี้ความเร็วปลายผมไม่ต้องการ เขากำลังแก้แต่ถ้าไม่แก้แล้วก็
เรียบร้อยค่ะ
ผมว่าอีกนาน
ครับ
อีกนานเลย อีกนานเลยกว่าจะกว่าจะเข้ามือ
ไปริมถนนเรา ตรงไหนได้วะข้างสภา
ขับไม่ได้เลยผมขับไม่ได้ผมบอกก่อน
ลองทางตรงอย่างเดียวดิขอบว่าวิ่งได้เท่าไหร่
โอ้โหดูเบรกดิ ลงไปเลยเฮีย
ไกลจัดเลย
เนี่ยจกเลยลงไปจกเลย
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
มีลึก หนีครับ คือเจาะหน้าไปแล้ว
ตำรวจ ตำรวจ
ครับ
ปรับระยะ taser ยังครับ
เท่าเดิมพี่
ไกลเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ใช่เขายังไม่ปรับเลยอะพี่เหมือนมันปรับยากด้วยมั้ง
โอเคครับ
สามแล้ว
ก็ไม่ห่างนะ
สองร้อยยี่สิบเองเหรอวะ
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห ขอซ่อมได้ถ้าชน แต่รถตำรวจเดี๋ยวเขาเข้าไม่ได้เหมือนกัน รอดก็ เฮียอย่าล่นน้ำนะ
ไงเนียนไหมเนียนจัด
ไม่เดียตรงที่มึงขึ้นเลย
ไอสัตว์แรงจัดเลย นี่เนียนไว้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 ก่อนเนียนไว้ก่อน
เดียไม่ได้กูจะตาย
ออกมาดิออกรถมาแล้วมานั่งย่อไว้ แรงจัดคุมไม่อยู่
เฮียจะ
แอบในบ้านแอบในบ้านแอบในบ้าน
แล้วแล้วแล้ว
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม ไอ้เหี้ยแรงจัดไอ้เหี้ยแรงแบบแรงจัดอะ
จมน้ำสัตว์เลย
เลยโทรหาบาบาโลนี่อย่าบอกนะไปยังเหี้ยไปยังวะ
ไม่รู้ไอ้โหลได้ยังไงกู
โทรหาดิโทรหาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอย่างมัน นั่งก่อน
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมายังไม่ปิดบอก
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะลุกเองอ่ะ
โลโล รถอยู่ไหน โลไปพาวรถได้ด้วยไอ้ขอบเอารถจมน้ำจะได้ปูนมา
แรงจัด
โอเคโอเคพาวให้หน่อย
แรงเก
ใช่ใช้ต่อพาวให้ดี
ิน
ได้ได้ได้พาวเราไว้ที่สยาม
ไอ้เหี้ยปูนก้อนแรกของ อาร์ สามสอง ไอ้ขอบ
เดี๋ยวโรยพาวให้
ไอ้เหี้ยปูนก้อนแรกของ อาร์ สามสอง ไอ้สัตว์เอ้ยโทรหาใครให้เอาคามาโชมารับนี่
เย้เอ้ย รู้งี้เอาปูนสองก็สองถุงดีกว่าขอบนี้ถุงเดียวไม่คุ้มเอารถพันห้าไง
เฮ้ยเอาหนาเอาหนาได้ลองไงอย่างน้อยได้ลอง ไอ้เหี้ยตำรวจงงเลยเจอช็อตนี้ไปตำรวจงงเลย
ไอ้ถ่ายมัน ไอ้รถหลังคาแม่งดำไงคือประเด็นเพราะหลังคาสีดำแม่ง
ขอบรถอยู่ไหนอ่ะ
นะ
เนียนกับน้ำเว้ย
รถอยู่ในน้ำ
เออเดือน
ไอ้ขอบไอ้เคี้ยมึงขับแล้วของมึงเนี่ย
รถมันแรงรถมันแรงเอาคามาโชมารับหน่อยเดี๋ยวส่ง
โอ้โห
จี พี เอส ให้
โอ้โห
ต้องหาใครตัวบอกใคร
โทรหาพี่ดำครับพี่ดำโทรมาพอดี
อ๋อโอเคโอเค
ไอสัตว์เจอเหินจาค็อปไปเป็นไงล่ะ
ที่รู้แล้วจกอะไรดีเว้ยครับ
เหินเดียวหาย
จกกัญชารอดแน่
ไอสัตว์เหินเดียวหายรถเนี่ยหายไอชิบหายเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดละปิดละ
จบจบ
ตำรวจแม่งคงงงอ่ะไอเชี่ยหายไปไหนวะ ชิป E ไม่ได้ด้วย
เหี้ยแต่ ไปเลยเว้ยถ้าโดนน้ำอ่ะ
ไม่มันต้องมันต้องมาแบบแนวหลังอู่เว้ยแล้วมันต้องมันต้องพุ่งไปทางนู้นพี่ผมแบบเหลี่ยมผิดเดี๋ยววันหลังก่อนค่อยไปเหิน
ใช่
ใช้คำว่าเหินสองพันห้า
พี่บอกแล้วว่าต้องทางตรงอย่างเดียวเฮียจุกไม่ได้
เออจุกไม่ได้เลยจุกไม่ได้เลย
ใช่ทางตรงตำรวจมันตามไม่ทันเว้ยมันคือมันไล่กวดไกลๆได้แต่มันไม่ทันเว้ย
แต่ถ้าเขาไม่ทันแบบนี้นะแล้วเสร็จปุ๊บเขาแบบระระยะ taser มันได้อะเราก็เกมนะ มันเหินทุกดอกเลย
ให้กูขับดีกว่ามั้งจาค็อป อาร์สองเนี่ย
อืม
นั่นดิ ให้เลย เดี๋ยวผมไปขับเจตเตอร์เอา
เพิ่งว่าง
เฮียแม่งเลื้อยเป็นงูอ่ะ
อย่ามาพูดอย่ามาพูด
ลองดูลองดูลองดู
ได้ข่าวว่าพุ่งลงน้ำเหรอ
น้องอุตส่าห์เข้ามาก็แบบ
โอ้โหอยากจะบอกว่าเหินอย่าง
เป็นจาขอบ
ไปแล้ว
สวย